สวัสดีครับพี่น้องเจาะลูกหนังทุกคนนะครับวันนี้เจอกับพี่ชัยเหมือนเดิมสายยิงตาตะกแตนแม่นในกระต๋องวันนี้ฟุตบอลที่เด็ดวันอังคารนะฮะเกมฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพในรอบรองชนะเลิศนะครับเชลซีเจอฟลูมิเนเซ่ก็ถือว่าฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะรอบ 8 ทีมเชลซีที่ผ่านพาเมรัสมา 2-1 ในขณะที่ฟลูมิเนเซ่นี่ก็ผ่านอัลฮิลาลมา 2-1 เช่นกันนะก็ถือเป็นทีมฟอร์มดีทั้งคู่นะครับทั้ง 2 ทีมเนี่ยผลงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นขึ้นมาหลังจากรอบตัดเชือกมานะครับวันนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับทางฝั่งของเชลซีเองนะครับเอนโซมาเรสกานี่ก็ไม่ได้มีปัญหาผู้เล่นที่จะเรียกว่าต้องติดโทษลงโทษแบนอะไรนะครับตอนนี้พวกเขากลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนิโคลัสแจ็กสันจะกลับมานะฮะทางด้านของเนโตโคพาเมอร์โนนี่มาดูเอเก้ผู้นี้อยู่ครบหมดก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับเกมรับทั้งมาโลกุสโตนะฮะมีทางเทเวอร์ชาโลบาโทซินอาดาราบิโอโยแล้วก็รวมถึงมาร์คคูคูเรยาทางด้านซ้ายก็เป็น 4 เกมรับที่ค่อนข้างดีประตูก็เป็นมือหนึ่งอย่างโรเบิร์ตซานเชสนะครับในขณะที่แดนกลางครับเนโตโคพาเมอร์มาดูเอเก้แล้วก็มีนิโคลัสแจ็กสันเป็นตัวรุกก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับมอเซสไกซิโดกับเอนโซเฟรนเดสก็จะประจำการรับหน้าที่ก็ค่อนข้างลงตัวแล้วสำหรับเชลซีของมาเรสกาในชุดลุยฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพมีลุ้นแชมป์นะอ่ะส่วนทางฟลูมิเนเซ่ของเนโตเกาโชนะครับนักเตะตัวเก่าอย่างเตียโกซินวาก็ยังเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมแน่นอนนะครับและที่สำคัญครับกองหน้าอย่างจอห์นอาริอัสแล้วก็เกมมันกาโน่นี่ถือว่าผลงานค่อนข้างโอเคในทัวร์นาเมนต์นี้แต่โดยภาพรวมนะครับพี่ชัยมองว่าวันนี้เนี่ยฟลูมิเนเซ่เนี่ยไม่ได้เป็นรองเชลซีมากนะถ้าดูจากฟอร์มเพราะเป็นทีมที่โคตรเหนียวเลยนะครับเป็นทีมที่เสียประตูยากมากวันนี้เชลซีถ้าจะชนะไม่ง่ายหรอกครับใน 90 นาทีน่าจะเสมอครับถ้าจะชนะอาจจะต้องยื้อไปถึงช่วงต่อเวลาหรือยิงจุดโทษก็ว่าไปแต่ใน 90 นาทีไม่น่ากินฟลูมิเนเซ่ได้วันนี้ฟันธงครับให้เชียร์ฟลูมิเนเซ่พวกเขาจะไม่แพ้ใน 90 นาทีครับโชคดีครับ